เนี่ยอยากจะมีโอกาสได้เจอท่านทูตวิรชัย นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นคนดังพอควรที่จริงก็ดังมานานแล้วนะครับ ซึ่งตอนหลังนี่เกิด ท่านมีนโยบาย Music Diplomacy นะท่านมีตั้งวงดนตรีของท่าน แล้วก็ มีทูตต่างๆ มาร่วมวงด้วย แล้วก็ ปีที่แล้วเนี่ยไปเล่นที่ใน อาคารสำนักงานที่ UN เลยนะฮะ ทีนี้อันเนี้ยมันไปปรากฏที่เมืองไทยเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะที่จริงมันมานานแล้ว ก็มีหลายท่านอยากจะเจอก็ได้คุยกับท่านนะท่านก็อยากมานะครับ แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหาเสียงเข้มข้นมากนะครับ เพราะว่าจะมีการพิจารณาเรื่อง ที่เราสมัครเป็นสมาชิกไม่ถาวรที่ Security Council เนี่ยนะฮะ ในเดือนมิถุนาท่านก็เลยติดภารกิจค่อนข้างเยอะ ก็เลยท่านได้ฝากบอกว่าขอประทานโทษด้วย ถ้ามีโอกาสท่านก็อยากจะมาเจอทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวเชิญทุกท่านรับประทานอาหารนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อ นิวยอร์กนะฮะ ตัวเลขตาม US Census Bureau เนี่ย มีตัวเลขทั้งหมดเนี่ยที่รัฐนิวยอร์กเนี่ยรัฐนิวยอร์กนะฮะประมาณ 15,000 15,000 คนคนไทยนะฮะ 15,000 คน แต่เราเนี่ยเราทางฝ่ายราชการไทยที่เนี่ยทั้ง state 15,000 คน นะแต่เราเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันควรจะมีประมาณสัก 23,000นะฮะเพราะว่ายังมี ชาวไทยที่มาแต่ไม่ได้อยู่ในทะเบียนสำมะโนครัวจำนวนพอควร นั่นคือกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่ง กลุ่มใหญ่ที่สองคือนักเรียนไทย ที่มาก็ไม่ได้ register ภายใต้ทะเบียนสำมะโนครัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตัวเลขจะ add up ขึ้นมากครับ นิวยอร์กซิตี้อันนี้ผมคาดเอง เพราะเขาไม่ได้แยก คือที่จริงเขาอาจจะแยกแต่ผมยังไม่ได้ไปขอข้อมูลตัวนี้ ผมเข้าใจว่านิวยอร์กซิตี้เนี่ยน่าจะประมาณ 7-8,000 คน นะฮะ น่าจะประมาณนั้น ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับครับเรียนท่าน กงสุลใหญ่นะครับผมธนิตศรีประเทศเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ก็ขออนุญาตที่จะกลับเรียนถึงการดำเนินงานหรือว่าการจัดการเลือกตั้ง ตรงนี้นะฮะ